เอฟ ซี พอตอนะคะอากาศร้อนมากเลย วันนี้ยังไม่ได้ไปบ้านสวนนะคะ วันเสาร์นะคะลงนะคะ ลูกเอาของอะไรนะธุระอะไรไม่รู้ กลับไปแล้วคุณแม่มีไหนไม่รู้ เอา <laughs> โน่นนะคะ อากาศร้อนมากเลย แต่ร้อนร้อน เสียงนกร้องว้าว นกก็เยอะ ขี้เต็มหัวบ้านเลย นกทำไมมาอยู่เยอะมากเราก็สงสารมันนะคะ เอฟ ซี บินเข้ามาในบ้านหลายรอบแล้วนะ บินหลงเข้ามาในบ้าน อากาศร้อนมากเลยกลางวัน อืม เศรษฐกิจบ้านเมืองก็แย่ อะไรก็แย่ไปหมดนะ อันนี้ก็ เมื่อวานเมื่อคืนไปดูลุงอยู่นะคะเนาะ ลุงก็เดินทางกลับบ้านตามสัญญาที่นี่กับลูกหลายวันเนาะ ปัญหาทุกปัญหานะ มันไม่ใหญ่เท่าปัญหาของคุณลุงคุณป้าเลย เราคิดโอ้ยนะคุณป้านี่แข็งแกร่งนะคะ อดทนทุกอย่าง ลุงอะ มันต้องสู้อะเนาะ มันเดิน ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวถอยไม่ได้นะคะ ให้รู้แพ้รู้ชนะ เพราะว่าเขาไม่มีคำว่าอภัยอยู่แล้ว ศึกนอกศึกในเนาะ โอ้ย น่าสงสารมากเลย แอดหอมว่าใครมีปัญหาอะไรที่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่ายิ่งใหญ่เท่าปัญหาของคุณลุงคุณป้า เพราะว่า โห มันถึงขั้นแบบคอขาดบาดตายนะ พูดตรงๆ เอาติดแดงติดเหลืองไหมนี่จะมีโฆษณาไหมนะคะ แอดหอมมาถามว่าส่งกำลังใจให้ลุงป้าไหม เราส่งกำลังใจให้นะคะเนาะ บางอย่างยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ แอดไม่ใช่ไม่ไปนะคะ แอดหอมไปนะคะ แต่รอซ่อมรถเสร็จ วันนี้ให้แฟนไปถามนะคะ ว่าหลานจะซ่อมรถเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ซ่อมรถเอารถคันนั้นไปนะคะ มันก็สะดวกนะคะ รถคันขาวนี่มันเปลืองน้ำมันมากเลยนะคะเนาะ บางอย่างนะคะ ที่ส่วนมากเลยจะไม่รบกวนลูกนะคะ ลูกเขาก็ทำงานของเขาเนาะ วันนี้ก็วันเสาร์จะไปช่วยแฟนขายของนะคะ คนเรา ทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ เราเดินก้าวมาถึงขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เอฟ ซี ทุกอย่างก็จะหมดทั้งหมดเลยนะคะ เราอายุป่านนี้แล้วนะคะ จะหกสิบแล้วแม่ก็แปดสิบกว่าเนาะ ก็อยู่ไหนก็เป็นกำลังใจลุงป้าได้เสมอค่ะ เอฟ ซี อยู่บ้านทำกับข้าวให้ลูกได้เห็นลูกเห็นหลานนะคะ ได้ดูลูกดูหลาน อ้าวนก <laughs> บินมาเต็มเลยนะคะจับราวบ้านนะขี้ใส่นะมันตลอดเลยนะ ต้องเช็ดต้องล้าง อันนี้ก็นะคะเนาะเตรียมของขายนะคะอันนี้ลูกอ่ะลูกเขาชอบเนาะมีเยอะนะคะก็เก็บมาประดับบ้านไว้มั่ง ลูกเขาซื้อนะคะที่บ้านสวนอีกเยอะมากเลยนะ บ้านสวนก็เยอะมากเลย ลูกเขาชอบนะคะอาจารย์เฉลิมชัยนี่โอ้โหนะคะลูกชายเขาชอบเรื่องรูปภาพ นะคะ วันนี้ก็เตรียมไปขายของนะคะวันเสาร์นะคะตลาดมันได้ยากนะคะ เอฟ ซี นะคะตลาดที่เราอันขายของนะคะกว่าจะได้ที่ประจำไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ แต่มันก็เป็นที่ที่แบบ เราทำมาหากินนะมัน มันได้เงินง่ายอยู่นะเพราะว่าเรามีที่ประจำไม่เดือดร้อนนะสมัยก่อนไม่มีที่ประจำต้องไปหาเสียบอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ไปขายของนะ ถามว่าทุกอาชีพไม่มีคำว่าไส้แห้งนะคะ <laughs> นี่คือคำอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ วันนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดพรุ่งนี้ก็เงินกิฟฟารีนรอบแรกก็ออกนะคะเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณหมอต้อยแพทย์หญิงนณีไพบูลย์นะคะที่สร้างธุรกิจนะคะให้เป็นของตัวเองนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ได้รับตำแหน่งนะคะ เอฟ ซี จ๋า อันนี้ ได้รับแม่ดีเด่นนะคะที่ได้อัน รูปของ พระเจ้าอยู่หัวท่านและก็พระราชินีนะคะเนาะอันนี้ก็ได้รับนะคะของขวัญจาก ผู้นำระดับสูงของกิฟฟารีนในวันฉลองตำแหน่งนะคะ คนเรานะคะเนาะ ก็ อยู่ให้มีความสุขแค่นี้แอดก็ว่าเออมันผ่านมาเยอะนะวันนี้ก็ส่งกำลังใจให้ลุงป้าเสมอเมื่อเช้าก็ไปดูช่องแม่พีเข้าไปหาเห็ดช่องแม่ออฟช่องผู้ใหญ่นะเข้าไปนะคะเนาะคนเรา ชีวิตความสุขที่แท้จริงก็คือ ได้เห็นคนที่รักมีความสุขนะคะแอดหอมก็ส่งกำลังใจให้ลุงป้าลุงป้าก็ไม่ต่างกับเรานะคะ แต่ลุงป้าเจอปัญหาที่ใหญ่หลวงโดนใส่ร้ายจากคนที่เป็นพี่น้อง เป็นญาติอย่างนี้นะคะ เอาคุกเอาตารางให้ถึงกับประหารชีวิตใช่ไหมมาตราสองแปดแปดไม่ไม่เคยได้เข้าศึกษานะคะแต่ จะเห็นพวกมันบอกว่ารอดยากนะคะคนไม่ผิดทำไมจะไม่รอดต้องมีเทวดามาช่วยก็คือทนายนะคะ ธรรมรังสีนะคะ ซึ่งเป็น ทนายที่ยอมรับว่าท่านนะสุดยอดตั้งแต่วันแรกที่ท่านออกมาพูดนะคะ ครั้งแรกแอดน้ำตาไหลเลยนะคะ ที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะ เพราะว่ารู้ว่าเออ ทางทีมทนายไปสืบตั้งแต่ต้นตอแรกๆเลยนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับทนายที่เข้ามานะ บางคนเข้ามาก็มาแบบไหนเราไม่รู้เนาะ แต่ท่านทนายธรรมรังสีท่านเอาแต่แรกๆเลยนะคะ เริ่มไปตั้งแต่จับจุดตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่ที่พูดว่าอันเรื่อง เรื่องที่เขาโพสต์ในใน เฟซบุ๊กอะค่ะ ท่านพูดถึงตอนนั้นเลยนะคะ พอเรารู้ เอ้า อันนี้มันใช่ความจริงทั้งหมดแต่ที่เราดูข่าวมา ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะแอดหอมนะคะ ที่ทนายแถลงค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะคะ เพราะว่า มันใช่อ่ะ คือไปจับจุดที่ใช่ตั้งแต่เขาลบ เฟซบุ๊ก อะค่ะ ยังไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิตไหมนะ น้องนางฟ้าตัวน้อย ก็จะมีคนคนหนึ่งโพสต์ขึ้นมาบอกว่า อันอะไรนะ บอกว่า ไปเป็นนางฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจำได้นะ วันนี้ ก็จะมีทนายโชติเนาะขึ้นมาพูดเรื่องที่ว่าต้องสืบอะสอง ตายายนะคะ แล้วก็พี่สาวอย่างเงี้ย มันใช่เลยอะค่ะ เอฟ ซี เพราะคนที่รู้ความจริง นะคะ หลายๆอย่างนะคะ ความจริงมันต้องปรากฏ เมื่อความจริงปรากฏ เราก็จะรู้ว่าคนไหนจริง คนไหนเป็นฆาตกรตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะ จะเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราถ้าเราเป็น เอฟ ซี ฟังแต่แรกเราก็จะรู้เหมือนคนคนหนึ่งร้องไห้ตอนไปรับศพเนาะ บอกว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย พูดหมายถึงอะไรอาจารย์ นะคะ แต่วันนี้ยังไงนะคะ ก็ไม่ใช่คุณลุงคุณป้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะเราเป็น เอฟ ซี แต่แรก ทำไมถึงมั่นใจ เพราะเราเป็น เอฟ ซี แต่แรก และเรายังแอดหอมได้ไปสัมผัสกับคุณลุงคุณป้ามาตั้งสองปีกว่า ก็จะรู้ว่าลุงป้าเป็นคนยังไงนะคะ แต่ไม่ใช่คนทำเด็กล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ลุงทำใครไม่ได้หรอก แล้วก็ลุงก็เป็นคนตรง แต่สองคนลุงกับป้าก็คือทำบุญคนไม่ขึ้นเหมือนกันกับแอดหอมนะคะ ต่อให้ทำดีแค่ไหน ความดีไม่ค่อยมีคนเห็นหรอกนะคะ คลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ลุงให้ป้า แล้วก็มั่นใจและบอก เอฟ ซี มั่นใจในตัวลุงป้าล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกับแอดหอม